10 อันดับพระเกจิภาคใต้ยอดนิยม พระเกจิภาคใต้เป็นคำที่ประชาชนใช้เรียกพระอริยสงฆ์ที่มีความเก่งทางด้านวิทยาคม และเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในจังหวัดภาคใต้ของประเทศไทย วงการรับเช่าพระเครื่องมีเซียนพระหลายคนที่เส้นสายพระเกจิภาคใต้ พระเกจิอาจารย์ภาคใต้ท่านมักจะมีชื่อเสียงในด้านการปลูกเสกวัตถุมงคลของศักดิ์สิทธิ์ ปลูกเสกเครื่องรางของขลัง มีคาถาอาคม สวดมนต์ที่สามารถสร้างผลลัพธ์ มีประสิทธิภาพ ด้านการคุ้มครองคนดี คุ้มครองลูกศิษย์กับผู้ที่เคารพบูชา พระเกจิภาคใต้ที่ได้รับความนิยม จะมีองค์ไหนกันบ้าง วันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อันดับที่ 1 หลวงปู่ทวดวัดฉางไห้ หลวงปู่ทวดวัดฉางไห้เป็นพระเถระในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นพระเถระผู้มีชื่อเสียงด้านพุทธคุณและความศักดิ์สิทธิ์มาก โดยเฉพาะด้านนิรันตราย แคล้วคลาดปลอดภัย หลวงปู่ทวดเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีผู้เลื่อมใสทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ให้ความศรัทธาเคารพอย่างสูง หลวงปู่ทวดท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นสมเด็จแดนทักษิณ แม้ท่านจะมรณภาพไปแล้ว ก็ยังมีลูกศิษย์ให้ความศรัทธาเลื่อมใสอย่างเสมอมา ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ หลวงปู่ทวดเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดในด้านวัตถุมงคล โดยเฉพาะพระเครื่องที่ปลูกเสกโดยพระอาจารย์ทิมวัดฉางไห้ เหรียญและพระเครื่องของท่านได้รับความนิยมมาก ลูกศิษย์เชื่อว่าพระเครื่องของท่านมีอานุภาพด้านแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ พระเครื่องหลวงปู่ทวดมีการปลูกเสกอย่างเข้มขลัง ทำให้มีพุทธคุณสูง มีประสบการณ์ช่วยเหลือคนมาแล้วมากมาย อันดับที่ 2 พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน เป็นพระอริยสงฆ์ชื่อดังแห่งภาคใต้ ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีความเมตตาต่อประชาชน ชาวบ้านในพื้นที่ พ่อท่านคล้ายเกิดเมื่อพ.ศ. 2417 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านบวชเมื่ออายุครบ 20 ปี ได้ปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันแรกที่บวชอย่างเคร่งครัด หลวงพ่อคล้ายมีชื่อเสียงเป็นพิเศษในเรื่องของความเมตตาบารมี และการช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆ เช่น การรักษาโรค การปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และคุ้มครองผู้คนให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ นอกจากนี้หลวงพ่อคล้ายยังมีการสร้างวัตถุมงคล เช่น พระเครื่องและเครื่องรางต่างๆ ที่ได้รับความนิยมและศรัทธามาก ซึ่งเป็นที่ยอมรับในหมู่ผู้ที่ศรัทธาในปาฏิหาริย์และบารมีของท่าน อันดับที่ 3 พระอาจารย์วัน วัดประสิทธิชัยจังหวัดตรัง หลวงพ่อวันมะนะโส เป็นหนึ่งในพระเกจิสายใต้ที่มีชื่อเสียง หลวงพ่อท่านเกิดและโตที่จังหวัดตรัง เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดประสิทธิชัย วัดเก่าแก่และสำคัญในอำเภอเมืองตรัง หลวงพ่อวันมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากทั่วประเทศ เพราะความศักดิ์สิทธิ์เมตตาของหลวงพ่อ ท่านเก่งเรื่องวิชาอาคม เชี่ยวชาญด้านไสยเวท วัตถุมงคลของท่านเป็นที่เลื่องลือไปทั่วว่ามีความขลังยิ่งนัก เหรียญรุ่นแรกของท่าน วงการรับเช่าพระเครื่องให้ความนิยมสูง เล่นหากันมากโข อานุภาพพระเครื่องของหลวงพ่อเป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนจังหวัดตรัง ลูกศิษย์ต่างเดินทางมาให้ท่านเจิมกระหม่อมบ่อยๆ สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ อันดับที่ 4 หลวงพ่อแดงวัดโท หลวงพ่อแดงวัดโท เป็นพระอริยสงฆ์ผู้มีชื่อเสียงด้านวิชาอาคมไสยเวท เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ทั่วประเทศ ท่านเป็นพระสงฆ์นักพัฒนาที่มีความเมตตาสูง เปี่ยมด้วยคุณธรรม หลวงพ่อแดงสร้างวัตถุมงคลต่างๆ เช่น พระเครื่องและเครื่องรางของขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์และปกป้องคุ้มครองผู้ศรัทธา วัดโทที่เจริญขึ้นได้ เพราะบารมีหลวงพ่อแดง ลูกศิษย์ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อ ได้บริจาคเงินให้ท่านไปบูรณะวัดอย่างต่อเนื่อง หลวงพ่อแดงยังมีความรู้เรื่องยาสมุนไพรโบราณ บ่อยครั้งที่ท่านได้ให้คำแนะนำเรื่องสุขภาพพื้นบ้านกับคณะสงฆ์และชาวบ้านในพื้นที่ อันดับที่ 5 หลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอย หลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอย หรือสงฆ์จันทสโล เป็นพระเถระผู้มีชื่อเสียง วิชาคมเข้มขลัง และเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในพื้นที่และประชาชนทั่วประเทศ หลวงพ่อท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดศาลาลอย อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านชอบสงเคราะห์ชาวบ้านผู้ยากไร้ ท่านชอบปฏิบัติธรรมอยู่เนืองนิด ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่ นอกเหนือจากนี้ท่านยังเป็นหมอโบราณ มีความรู้เรื่องพืชสมุนไพร ท่านได้รักษาชาวบ้านด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน วัตถุมงคลของท่านมีหลายอย่าง ทั้งพระเครื่องและเครื่องราง อีกทั้งยังได้รับนิมนต์ไปปลุกเสกพระเครื่องตามงานพุทธาภิเษกต่างๆ มากมาย อันดับที่ 6 หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง หรือพระครูวิสุทธิวงศ์สาจารย์ญาณมุนี เป็นพระอริยสงฆ์ที่เคารพนับถือของคนจังหวัดภูเก็ตและประชาชนไทยทั้งประเทศ ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีความสามารถด้านพุทธาคม วัตถุมงคลของท่านมีทั้งเครื่องรางของขลังและพระเครื่อง ของมงคลที่ท่านแจกให้กับชาวบ้านและลูกศิษย์เพื่อนำไปบูชาต่อที่บ้าน พระเครื่องของท่านมีประสบการณ์มาก ช่วยป้องกันภัยปัดเป่าความทุกข์ หลวงพ่อแช่มเกิดในพ.ศ.
2370 ไม่มีข้อมูลวันเดือนที่ท่านเกิด เนื่องจากสมัยโบราณไม่ได้บันทึกไว้ หลวงพ่อท่านบวชเรียนตั้งแต่ยังเป็นเณร มุ่งศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติธรรมขั้นสูง หลวงพ่อแช่มได้สร้างวัตถุมงคลหลายอย่างที่เป็นที่นิยมในวงการรับเช่าพระเครื่อง เช่นเหรียญหลวงพ่อแช่มรุ่นแรก ซึ่งตอนนี้หายากมากและราคาสูงมากเลยทีเดียว อันดับที่ 7 อาจารย์นำวัดดอนศาลา หลวงพ่อนำเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงของภาคใต้ ประชาชนไทยให้ความเคารพศรัทธามาก ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนศาลา อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเชี่ยวชาญเรื่องพุทธคม มนต์คาถาต่างๆ เป็นที่เคารพศรัทธาของลูกศิษย์ทั่วประเทศ เรื่องการปลูกเสกเครื่องรางและวัตถุมงคลของท่านขลังยิ่งนัก วัตถุมงคลของท่าน เช่นพระเครื่อง เหรียญ และเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณอยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาด ปลอดภัย ดีด้านโชคลาภเสริมบารมี วัตถุมงคลของท่านที่ดัง เช่น เหรียญพระอาจารย์นำรุ่นแรก ปี 2519 ได้รับความนิยมสูง มีประสบการณ์ในการป้องกันภัยและแคล้วคลาด เมตตามหานิยม เป็นที่ต้องการของวงการรับเช่าพระเครื่องมาตลอด อันดับที่ 8 หลวงพ่อคลิ้งวัดถลุงทอง หลวงพ่อคลิ้งวัดถลุงทอง อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระอริยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงในภาคใต้ของประเทศไทย ท่านเก่งเรื่องอาคมเมตตามหานิยม แคล้วคลาดให้โชคลาภ แม้หลวงพ่อมีความรู้เรื่องไสยเวท แต่ท่านก็ไม่ได้ละทิ้งการปฏิบัติธรรม หลวงพ่อท่านมีนิสัยชอบนั่งสมาธิภาวนายามเข้าพรรษาท่านมักเก็บตัวปฏิบัติกรรมฐานภายในพระอุโบสถ ด้วยความวิริยะภาคเพียรของท่านทำให้ท่านมีจิตสมาธิที่แน่วแน่ ปลูกเสกวัตถุมงคลมีความศักดิ์สิทธิ์มาก พระเครื่องของท่านคุ้มครองช่วยเหลือลูกศิษย์มาแล้วนับไม่ถ้วนศรัทธาสาธุชนหลั่งไหลมาหาท่านที่วัดเพื่อกราบขอพรไม่ขาดสาย อันดับที่ 9 พ่อท่านหนุยวัดอัมพาราม พ่อท่านหนุยสุวรรณโนเป็นพระอริยสงฆ์ชื่อดังแห่งวัดอัมพาราม จังหวัดสุราษฎร์ธานี หลวงพ่อท่านเป็นพระนักพัฒนาทั้งพัฒนาวัด ศาลาการประเรียน กุฏิสงฆ์ โรงเรียน โรงพยาบาล หลวงพ่อเป็นที่รักเคารพของชาวบ้าน เพราะความมีเมตตาธรรมและคุณธรรมของท่านในการสร้างคุณประโยชน์แก่ชุมชน ด้านการปฏิบัติธรรม หลวงพ่อหนุยท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่นุ่มนวลลึกซึ้ง ท่านชอบปลีกวิเวกหาความสงบจากจิต ส่วนเรื่องวัตถุมงคลของท่านมีทั้งพระเครื่องและเครื่องรางของขลัง พระเครื่องของท่านมีอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์มาก ใครมีต่างหวงแหน วงการรับเช่าพระเครื่องให้ความนิยมสูง และอันดับที่ 10 พ่อท่านเขียววัดทรงบน พ่อท่านเขียววัดทรงบน เป็นพระอริยสงฆ์ชื่อดังของจังหวัดนครศรีธรรมราช วงการรับเช่าพระเครื่องและการปลูกเสกพระเครื่อง รู้ในกิตติศัพท์เรื่องความขลังของท่าน พ่อท่านเขียวท่านมักได้รับนิยมไปปลูกเสกวัตถุมงคลต่างๆอยู่เสมอ เพราะท่านมีความเชี่ยวชาญเรื่องวิชาอาคมขั้นสูง พระเครื่องที่ท่านปลูกเสกได้รับความนิยมทุกรุ่น มีประสบการณ์สูง คุ้มครองปกปักรักษาเหตุเพศภัยดีนัก หลวงพ่อเขียวนอกจากจะเก่งเรื่องวิชาอาคมแล้ว ท่านยังเป็นพระนักเทศน์ชื่อดัง เวลาที่วัดมีงานบุญและในวันพระท่านมักขึ้นธรรมาสน์เทศน์สอนญาติโยมเรื่อยมา พระเกจิภาคใต้ของไทย เป็นกลุ่มพระอริยสงฆ์ที่มีชื่อเสียง ด้านวิชาอาคม มนต์คาถา และมีวัดปฏิบัติที่งดงาม ศึกษาพระธรรมวินัย พระแต่ละรูปรักการปฏิบัติภาวนากรรมฐาน หลายรูปชอบปฏิบัติธุดงค์ วงการรับเช่าพระเครื่องให้ความนิยมในวัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์สายใต้ เนื่องจากพระเครื่องของพระเกจิสายใต้มีความเข้มขลัง อานุภาพครอบจักรวาล พระเครื่องของพระเกจิสายใต้มีประสบการณ์สูง มีผู้นำไปบูชาแล้วได้สัมผัสความศักดิ์สิทธิ์จนเป็นที่กล่าวขานในแวดวงคนรักพระเครื่อง นักเล่นพระเครื่อง ชอบสะสมพระเครื่องของเกจิสายใต้ เพราะมีเอกลักษณ์มีพุทธานุคมที่สัมผัสได้ อีกทั้งราคามีทุกระดับตั้งแต่หลักร้อย หลักหมื่น หลักแสน จึงเป็นที่สนใจของนักนิยมสะสมพระเครื่องตลอดมา ขอขอบคุณที่มาจากพระเกจิคณาจารย์สายใต้ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังกับทางช่องด้วยดีเสมอมา ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ